มึงอย่าไปตลาดนี่ คืนนี่กูฝันดีดีนี่ ไปกูฝากมาซื้อลอตเตอรี่จักสองใบเถอะ
เอาตังค์มา อีกสองใบนี่ 300 ได้ยอก ลอตเตอรี่แกน่ะ
ทำไมล่ะ
สองใบ 12 ล้าน ใครไปเอาตังค์ไหนซื้อ เลยไม่เอามาให้แล้ว
โอ้ย ก็มึงไม่ทันแต่เขาหรอกแม่ เอาตังค์กูลองอ่ะ ตังค์กูมาเถอะ
เหลือนี่เนาะ ไปน้ำมันรถหมด ก็เติมน้ำมันรถได้หมดเท่าเดียว
ใบไหน มัน 12 ล้าน ใบละ 100 เท่านั้นแหละ
เดี๋ยวเขาบอกว่าสองใบ 12 ล้าน ที่ 12 ล้านก็เลยไม่เอามาแล้ว
ว่าแต่มึงฉลาด ไอ้แดงเจี๊ยก มึงอย่าไปตลาดนี่ คืนนี่กูฝันดีดีนี่ ไปกูฝากมาซื้อลอตเตอรี่จักสองใบเถอะ